จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคอนเสิร์ต Day สอง ที่กรุงเทพมหานครเหลืออีกหนึ่งวันค่ะ ที่จะได้มาติดตามน้องลิซ่าและก็สาว BLACKPINK โดย Day สอง น้องลิซ่านะคะ ใส่ชุด custom ค่ะ เดรฟมาจากนักมวยสาว โดยเป็นแบรนด์ไอเบอร์เนแบงคอกนะคะ ที่ custom ชุดนี้ให้กับน้องลิซ่าค่ะสวยมากๆเลย โอ้โห เมื่อวานนะคะก็คือมีบทซึ้งนะต้าวลิก็คือทำเอาแม่ๆน้ำตาแตกกันเลยทีเดียวค่ะ อย่างอันนี้นะคะน้องลิซ่าก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกเมื่อไรก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับเราจริงๆ ให้กำลังใจเราไปถึงที่สุดเท่าที่ทุกคนจะทำให้เราได้ค่ะ โอ้โห ตอนนั้นค่ะไปดูหน้าไทม์ไลน์หลังจากที่น้องลิซ่าพูดแบบนี้นะคะหลายๆคนมีความรู้สึกประมาณว่าเฮ้ยนี่มันเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของ Deadline จริงๆ หรือเปล่าคะเนี่ยตามชื่อคอนเสิร์ตหรือเปล่าน้องลิซ่ากำลังจะบอกอะไรพวกเราอะนะ
อืมก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกทีเมื่อไหร่ ก็อยากจะให้ทุกคน อืมอะไรนะ <laughs> อยากให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราจริงๆ แบบเนาะให้กำลังใจเราไปถึงที่สุดเท่าที่ทุกคนจะทำให้เราได้นะคะทำให้กันได้ไหมอ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Everybody say ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เซตขอบคุณค่ะ
หรือว่าบางคนก็บอกว่า โอ้โห ได้เห็นน้องลิซ่าพูดแบบนี้ คือฉันก็ติ่งมานาน แล้วก็เจอลิซ่าพูดอย่างนี้ก็คือ stun ไปเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ค่ะ จะเกี่ยวกับสัญญาโน่นนี่นั่นหรือเปล่า BLACKPINK จะไปเติบโตกันหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ มันก็เป็นไปได้นะ เพราะว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย ยังไงยังไงน้องลิซ่าก็ประกาศแล้วใช่ไหมคะว่าจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวโน่นนี่นั่นนะนะ อาจจะเป็นการเติบโตขึ้นนะคะ โอ้โห ยิ่งพูดก็แบบว่าจะมีน้ำตานะ อย่างคลิปนี้นะคะ ก็จะมีน้ำตาเป็นจำนวนมากเลยค่ะต้าวลิ
เออ มีความสุขมากนึกคำภาษาไทยไม่ออกแต่ว่าหนูมีความสุขมากๆแล้วก็เอออืมก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกทีเมื่อไหร่ ก็อยากจะให้ทุกคนอืมอะไรนะ
ต้าวลิพูดไปนะคะ น้ำตาก็จีไหลลิซ่าอย่าบิ้วค่ะลูก ซึ่งอันเนี้ยหลังจากที่น้องลิซ่าบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกทีเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับเราจริงๆ ให้กำลังใจเราไปถึงที่สุด เท่าที่ทุกคนจะทำให้เราได้ ทำให้กันได้ไหมอ่ะ น้องแชนก็เลยพูดต่อว่าขอบคุณค่ะ แล้วลิซ่านะคะ ก็บอก BLACKPINK ว่าทุกคนพูดขอบคุณให้บลิงกันนะ สาวๆก็ขอบคุณค่ะน่ารักมาก
อืมก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกทีเมื่อไหร่ ก็อยากจะให้ทุกคนอืมอะไรนะ <laughs> อยากให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราจริงๆ แบบ เนาะให้กำลังใจเราไปถึงที่สุดเท่าที่ทุกคนจะทำให้เราได้นะคะทำให้กันได้ไหมอ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Everybody say ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เซตขอบคุณค่ะ
อะอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็เชื่อว่าแฟนๆ ก็อยู่ข้างๆสาวๆ BLACKPINK เสมอ แล้วก็เมื่อวานค่ะ ในช่วง encore ก็คือได้ LALISA encore ด้วยจ้า BLACKPINK คือให้เกียรติน้องลิซ่ามากๆนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านเกิดน้องลิซ่าด้วยนะ ลูกสาวก็คืออ่านเนื้อด้วยนะคะเนี่ยท่อนแรปนะเนาะซึ่งวันนี้ก็ยังมีคอนเสิร์ตให้ได้ติดตามกันต่อนะคะ คือสำหรับงานขาวดำล่าสุดที่เขาขอความร่วมมือค่ะ ภาพรวมของเมื่อวานเนี่ยแม่ๆแฟนคลับที่เขาอยู่หน้างานเขาก็บอกว่าไม่ได้เลวร้ายนะคะ ก็คือสนุกสนานกันเหมือนเดิมประมาณนี้ คือเมื่อวานเนี่ยพลุอาจจะไม่หนักเท่าวันแรกนะคะ แต่ว่าเลเซอร์หนักกว่านะทุกคน <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีเลซงเลเซอร์นะคะ ที่เขาเปิดตื้อๆกันนะนะเอาเป็นว่าไม่อ่อมค่ะ สนุกกว่าเดิม แล้วก็หลังคอนเสิร์ต Day สองนะคะ น้องลิซ่าก็ได้ถ่ายภาพกับ guest ด้วย ไม่แน่ใจว่าคือใครนะคะ แต่ว่าเต้านี้คือน่ารักมากมาย สุดท้ายแล้วนะคะ เด็กคนนี้ก็คือดีดเอเนจีสุดเหมือนเดิมค่ะน้องลิซ่า สนุกสนานคือที่สุดนะคะ น้องพลังงานมหาศาลจริงๆ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าค่ะวันนี้นะคะ สู้ๆค่ะเต้าลิส วันนี้ลูกสาวจะมาเสิร์ฟลุคอะไรอีกนะคะ ต้องรอจับตามองกันไว้ให้ดีๆ
Everybody say LALISA love me, LALISA love me, LALISA love me, LALISA love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The love is in the house. LALISA love me, LALISA love me, LALISA love me, LALISA love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The love is in the room.